โหมีมีพยาธิออกมาด้วยครับ โหออกมาเพียบเลย น้องขาวนะ ลำไส้ของไอ้ตัวขาวเลยเนี่ย คงจะนับไม่ไหวอันนี้ผมประมาณเอาว่าน่าจะ เป็นประมาณห้าสิบตัวขึ้นน่ะห้าสิบหกสิบตัวนะครับในท้องของลูกหมาตัวเล็กๆสวัสดีครับวันนี้เราเจอไอ้พยาธิของไอ้ขาวนะ เราก็เลยพาไปหาหมอ ที่คลินิกรักษาสัตว์ ตอนนี้หมอ ให้กินยาถ่ายพยาธิมาแล้วเขาบอกให้มาสองไซลิงให้กินไปแล้วหนึ่งไซลิง
ยังไม่ถึงเดือน ยังไม่สองเดือนเลยนะ
นะ อายุก็หมอหมอตรวจสอบมาแล้วว่าเดือนครึ่งตอนนี้ น่าจะง่วงเพราะฤทธิ์ยาหรืออะไรยังไม่รู้ก็เลยนอน ตรงปากนะหมอให้กินมา ตอน ตอนเช้าเนี่ยเราเห็นพยาธิคล้ายๆพยาธิไส้เดือนตัวกลมๆนะครับ แล้วเราต้องรอดูว่าตอนที่น้องถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบไหน ต้องรอลุ้นกันตอนนี้ลุ้นว่ามันจะออกมาเท่าไหร่ เราตามมาดูไอ้ขาวนะครับคิดว่าไอ้ขาวน่าจะถ่ายแล้วล่ะ ดูซิว่าจะมีพยาธิออกป่ะ อาการนี้คือถ่าย อาการอย่างนี้คือหาที่ถ่ายนะครับ นั่น ถ่ายจริงด้วย
เป็นก้อนเลย
โหมีมีพยาธิออกมาด้วยครับ โหออกมาเพียบเลย น้องขาวนะ พยาธินะ อือหือเดี๋ยวให้ดูชัดๆตอนไอ้ไอ้ขาวไป ไปไปไป นี่นะครับผลของการกินยาถ่ายที่เราไปหาหมอ เมื่อเช้านี้ ออกมาเพียบเลย โห ลูกพาขาวไป
พยาธิเต็มเลย
อืมพยาธิเต็มเลยนี่ดูดิ โอ้โหนี่เราติดตามมานะครับนี่คือ กินตั้งแต่ตอนน่าจะตอนไหนสิบเอ็ดโมงเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราไปหาหมอตอนสิบเอ็ดโมงตอนนี้ก็ ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบ พยาธิออกมาเพียบครับ เราจะต้อง นี่นะครับ เหยียบขี้เลย เดี๋ยวเราจะนับดูนะครับว่ามีมีกี่ตัว โอ้โหไอ้นี้ลำไส้ของไอ้ตัวขาวเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพยาธิอะไรนะครับน่าจะเป็นพยาธิพวกไส้เดือน เรามานับดู เดี๋ยวดูกันนะครับ ความยาวของตัวพยาธินี้ เอ่อ น่าจะเดี๋ยวนะ น่าจะ ห้าเซนมั้ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะ สี่ห้าเซนนะครับ ความยาวของพยาธิ ความโตก็คงน่าจะประมาณ สองมิลไม่เกินมั้ง ตัวนี้เขาเรียกว่าอาจจะเป็นพยาธิ ไส้เดือนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่อยู่กับน้องหมา ที่อายุ เดือนครึ่ง น้องหมาตัวนี้เป็นลูกของหมาจรครับ ผมต้องเรียกว่าหมาจรผมแต่ก่อนผมเรียกว่าหมาจรจัด แล้วก็มี คนแนะนำผมว่าให้เรียกหมาจร อันนี้ผมก็ต้องขอโทษในคลิปก่อนๆนะครับ โอ้โห คงจะนับ ไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมประมาณเอาว่าคงจะนับไม่ไหว อันนี้ผมประมาณเอาว่าน่าจะ เป็นประมาณห้าสิบตัวขึ้นน่ะห้าสิบหกสิบตัวนะครับ ในท้องของลูกหมาตัวเล็กๆ ตัวพยาธินั้นจะเป็นตัวสีขาวๆนะครับ เป็นตัวสีขาวๆ คล้ายๆเส้นถั่วงอก นะ ความยาวก็มีตั้งแต่สามเซนสี่เซนห้าเซนอ่ะประมาณนั้นนะ ความโตก็ตั้งแต่มิลสองมิลไม่เกินสองมิลเนาะ อืมเนี่ยครับ หมาตัวเล็กๆเนาะมีขนาดนี้ก็คงจะเต็มลำไส้แล้วมั้ง อือหือ เดี๋ยวเราเอาไปทำลายกันครับ เดี๋ยวจะเผาอ่ะนะ คงต้องเผาอ่ะ ตอนนี้เราก็เอาใส่ในที่กวาดขยะนะครับ ที่เป็นโลหะนะ เป็นสังกะสีอ่ะ แล้วก็ ติดเตาแก๊ส แล้วก็ ต้องทำลายครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะทิ้งไปได้ มันจะทำให้หมาตัวอื่น เอาไปติดกับน้องหมาตัวอื่นนะ นี่ครับ ตัวนี้ตาย นี่ไม่ใช่การทำสปาเกตตี้นะครับ จะเป็นพยาธิของน้องหมา น้องหมาจร ร่างกายมันเป็นภูมิคุ้มกันต่ำ ตอนนี้กลิ่นเริ่มแบบ คล้ายๆเรา ย่างพวก ย่างปลาย่างอะไรที่มันไม่ไหม้อะครับ มันเริ่มไหม้อะนะ โอเคครับนี่ก็คงจะ ตายหมดแล้วล่ะ สุกขนาดนี้ไม่น่าจะรอดนะผมว่า กรอบ กรอบได้ที่ ก็ฝังดีกว่าครับ แม้จะ ตายแล้วมันก็ยังน่ากลัวนะสำหรับผมนะ ฝังดีกว่า เป็นอันเสร็จพิธีครับการฝังพยาธิโอ้โห ขนหัวลุกเลย สยองเกล้า ตัวนี้ครับ ไอ้เจ้าของพยาธิ ไอ้ขาว เพศผู้อายุเดือนครึ่งอันนี้โอ้โหพยาธิสงสัยออกมาเยอะแล้วอะ ขาวเอ้ยท้องมึง โคตรโล่งเลยนะตอนนี้นะ พยาธิออกมาเดี๋ยวนับดูว่ามีกี่ตัวฮะ ดูดิ พอพยาธิออกมานี่ร่าเริงเลยครับ ฮะขาว บอกหน่อยเหรอโล่งไหม อืม ขาวบอกว่าน่าจะขอบคุณนะครับที่เอาพยาธิออกมาให้ โอ้โห เจ็บเว้ย
ค่ะเพื่อนๆขยะแขยงกันไหมคะพยาธิของน้องขาวส่วนเราเนี่ยนะคะน่ากลัวแล้วก็ขยะแขยงมากๆเลยนะคะแล้วทุกคนนะคะดูเสร็จแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหมาต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ